DESIGNWONDER วันนี้จะพาทุกคนมาที่ KitschHotel ค่ะ จะเห็นโพสต์รีวิวที่นี่เยอะมากค่ะ แบบนี้ค่ะ ปุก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 ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหน แล้วก็มีความสงสัยในงานดีไซน์ ก็เลยอยากจะพาทุกคนมา discover ด้วยกันค่ะ วันนี้ที่ KitschHotel ค่ะ
ขอบคุณ Midas Window Film ฟิล์มกันรอยสำหรับเฟอร์นิเจอร์ และฟิล์มป้องกันรอยจากการใช้งาน Midas Window Film
จริงๆที่นี่มี ห้า ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชั้นบนที่เป็นล็อบบี้นะคะ ซึ่งอยู่ชั้น สอง นั่นเอง อาจจะเห็นตากล้องนะคะ สุดหล่อของเรา ลิฟต์จิวเชื่อว่าเขาเป็นของเดิม แต่ว่าตกแต่งได้น่ารักมาก ตัว wallpaper อ่ะเขามีแบบสกรีนคำว่า Kitsch ด้วยนะจะว่าเขาปริ้นเองเลยนะคะ แล้วเราก็ขึ้นมาชั้น สอง นะคะ ซึ่งเป็นโซนของล็อบบี้ของโรงแรมเลย ซึ่งถ้าทุกคนเห็นตัวมัสคอตนี้ก็คือเป็น Welcome Mascot ที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ จะสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ใส่ส้นสูงแล้วน้องยังตัวสูงกว่าจืออีกก็คือแทบจะ full high ceiling เลยนะคะ น้องนี้ชื่อ Kitschy Cat นะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของโรงแรมมา say hi ทุกท่านค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของล็อบบี้นะคะ เท่าที่เห็นก็จะเป็นเหมือนแบบเคาน์เตอร์วินเทจนะคะ ซึ่งแบบติด signage สีทองนะคะ สวยมากๆนะคะจึงว่าเป็นอะไรที่พอดีเหมาะเจาะแล้วก็ทำมา custom มาเพื่อตรงนี้โดยเฉพาะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่จะเช็คอินค่ะทุกคน แล้วก็เอากระเป๋ามา drop อะไรแบบนี้เนาะ ถ้าหลายคนแอบจะมีคำถามว่าทำไมถึงชื่อ Kitsch นะคะ Kitsch เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันเนาะ เป็นคำเรียกศิลปะที่คนดูถูก ดังนั้นอันเนี้ยเขามีความตั้งใจที่อยากจะให้ทุกคน appreciate art ในทุกๆ ยุคทุกๆ สมัย ซึ่งวันนี้จะจะพาเข้าไปดู interior ที่ inspire มาในแต่ละยุค แล้วก็ inspire มาในคอนเซปต์ที่ต่างกันค่ะ โรงแรมที่นี่มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ห้อง มาทั้งหมด สิบเก้า คอนเซปต์ทุกคน เอาจริงๆ พอจะรู้ว่ามันมี สิบเก้า ธีมอะจะรู้สึกแบบ เฮ้ยทำได้ยังไงอะเพราะปกติโรงแรมแบบ สี่ห้า ดาวก็มีแค่ สองสาม type ไม่ได้มีไปมากกว่านี้ค่ะ จะรู้สึกว่าหุยดีไซเนอร์ที่นี่กับ owner ที่นี่แบบค่อนข้างบ้าพลังเลยสุดทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสัก สาม ห้องนะคะ แล้วก็เป็น สาม ห้องที่เราพอที่จะเห็นตัวตนของโรงแรมนี้ได้พอสมควรเลยค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าสุดโต่งทุกห้องทุกคน โอเค เดี๋ยวจะจะพาไปดูห้องแรกกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าห้อง สี่ศูนย์สอง นะคะ ซึ่งเป็นห้องที่เขา inspire มาจากหนังเรื่อง Moonrise Kingdom ของ Wes Anderson ค่ะ พอทุกคนเดินเข้ามานะคะ ทุกคนก็จะเจอหมี
ตัวใหญ่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่จืออยากจะลง detail ตอนนี้ก่อนก็คือตัว wallpaper ของทางห้องค่ะ ซึ่งเขาอะเอามาจากอุทยานโยเซมิติที่อเมริกาเลย ความยิ่งใหญ่ตรงนี้จือว่าเขาเล่นใหญ่มากนะ ก็คือแบบเอาของที่อยู่ในหนังอะเอามาใช้เลยนะคะ ถ้าทุกคนเดินเข้ามาในห้องนอนก็จะเห็นแบบ wallpaper นี้อยู่ตรงหัวเตียงเลยนะคะ เราก็จะมี element ของความ country อยู่อย่างแบบผนังไม้ตัว decoration ต่างๆนะคะ เขาอยากจะให้มันรู้สึกดูเหมือนเราอยู่ในแคมป์ที่อุทยานเลยนะคะ ที่ทุกคนเห็นตัวหมี คือจริงๆแล้วอ่ะเขาอะ inspiration มาจากตัวหมีสโมกี้นะคะ ที่ไปที่ไหนที่อเมริกาก็จะมีหมีอยู่นะคะหมีตัวนี้ใหญ่มาก แล้วจือรู้สึกว่ามันเป็นแบบตัว focal point แล้วก็เป็นตัวเรียกแขกให้กับโรงแรมนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จือรู้สึกว่าเขาแบบกล้าคิดกล้าทำหมายถึงว่า อันนี้มัน over scale มากเลยจือตัว ร้อยห้าสิบเจ็ด ใส่ส้นสูงแล้วยังไม่สูงเท่าหมีตัวนี้เลยอะโอเค เดี๋ยวจือจะพาไปที่ห้องน้ำนะคะ คือห้องน้ำอะการเลือกใช้กระเบื้องในห้องน้ำที่นี่ก็จะเลือกเป็นสีน้ำตาลออกแนวแบบเออดูครีมครีมน้ำตาลนะคะ แต่ความน่ารักของเขาก็คือทุก detail ของตรงนี้ก็จะเป็นหมีค่ะทุกคนก็จะเป็นหมีแบบนี้ก๊อกก็เป็นหมีที่แขวนก็เป็นหมี น่ารักป่ะน่ารักมากเลย คือเขาทำถึงจริงๆ เป็นธีมไหนก็คือไปจนสุดอะทุกคน ตัว artwork แล้วก็อะไรแบบเนี้ยก็พอเราใช้ของวินเทจแล้วเราพยายามจะสื่อถึงงานวินเทจอะแล้วมันมี element วินเทจจริงๆอะเออมันมันจบอะมันจบจริงๆค่ะ ซึ่งจือเชื่อว่าอันเนี้ยก็คือของจริงแหละ แล้วก็มาติดเรา color scheme ก็ไปด้วยกันหมดน้ำตาลเขียวแดง คือไม่หลุดธีมเลยนะคะ แล้วเราก็มาถึงตัว decoration ของห้องนะคะ ก็คือเห็นสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะสื่อเลย มีแบบตะเกียงเหมือนแบบเราออกแคมป์อะไรแบบนี้เนาะทำให้ได้ feel จริงๆนะคะ แล้วแม้กระทั่งแบบหนังสือก็คือเป็นหนังสือแบบของจริงเลย เขียนว่า National Heritage America ก็คือเป็น National Park นะคะ เป็นอุทยานต่างๆ ทั่วอเมริกานะคะ เออจะว่าเขาทำถึงอะประทับใจมากเลยอะไม่คิดว่าจะ discover สิ่งนี้ในกรุงเทพนะคะ มีทั้งจำนวนห้องที่เยอะมากๆนะคะ เมื่อกี้จืออยากจะเล่านิดนึงเมื่อแอบแบบไปดูห้องอื่นมาด้วยที่เราอาจจะไม่ได้แบบพาทัวร์ทั้งหมดนะคะ แต่ละห้องมันมีเรื่องราว คือแต่ละห้องมันจะมีซอกมีมุม แต่แบบการทำให้เหมือน space ที่มันดูเป็นซอกเป็นมุมอะมันพิเศษอะก็รู้สึกว่า interior เขาใส่ใจ แล้วก็ต้องค่อนข้าง custom ให้กับสถานที่เลย เพราะว่างาน renovate อ่ะมันไม่ใช่งานง่ายนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นตึกเก่า สามสิบ ปีที่เขาเอามา renovate เนาะประตูโครงสร้างต่างๆจือเชื่อว่าเขาก็พยายามใช้ของเดิม แล้วอะไรตกแต่งได้เขาก็ตกแต่งเข้าไปนะคะจือรู้สึกว่าเขาไม่ได้ overdo อ่ะไม่ได้ทำแบบเวอร์เกิน แต่ก็ทำถึงให้เรารู้สึกว่าเราหลุดเข้าไปใน National Park จริงๆ อย่างเรามาถึงในเนี้ยก็รู้สึกเหมือนฉันอยู่อเมริกาแล้วอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง ห้าศูนย์เจ็ด ค่ะ ห้องนี้ชื่อ Pink Pavilion ค่ะทุกคน ถ้าทุกคนเข้ามาแล้วมันก็คือ Pink Pavilion จริงๆ คือทุกอย่างทุก detail ก็คือเป็นสีชมพู ไม่ว่ามันจะเป็นสีชมพูเฉดไหนนะคะ ก็คือเอามารวมตัวกันที่นี่ โดยที่เขาว่ามีธีมแล้วก็มีเอ่อ inspiration จากยุค แปดสิบ นะคะ ถ้ายุค แปดสิบ ทุกคนนึกไม่ออกให้นึกถึงมาดอนน่าค่ะ ซึ่ง detail ต่างๆ เนี่ย คือเขาตั้งใจที่จะให้มันออกแนวตัวแม่มาเยือนอะรู้สึกนะ รู้สึกแบบเหมือนห้องคุณแม่เลยอะแล้วก็ห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของโรงแรมนี้นะคะ ขนาด สี่สิบเก้า ตารางเมตร แล้วก็เขาสามารถวาง queen size ไว้ สอง เตียงได้เลยสำหรับจือนะ เหมาะกับการมากับคุณแม่มาก ก็คือไม่ต้องแย่งกันนอนนะคะ สามารถแบบนอนเตียงใครเตียงมันได้เลย หรือถ้าเป็นลูกสาว สอง คนมาก็คือเหมาะกับห้องนี้มากๆนะคะ Inspiration ของที่นี่ก็จะเป็นเหมือน feminine glamour นะคะ เป็นห้องที่เหมาะกับคุณผู้หญิงสุดๆไปเลย อย่างแบบโต๊ะเครื่องแป้งก็จะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์วินเทจที่ทำสีใหม่เนาะแล้วก็ตัว shape และฟอร์มมันก็จะดู feminine มากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวชั้นใดๆเนี่ยก็มีความ curve ความอะไรด้วยนะคะ detail ตรงเนี้ยก็คือเขาใส่ใจมากๆว่าให้มันเหมาะกับธีมเนาะความ detail ของตรงนี้ก็คือเขาเขียนว่า morning kitsch ก็คือเหมือน morning kiss แต่ว่าเขาแบบเปลี่ยนคำว่า kiss เป็น kitsch นะคะ เป็นชื่อของโรงแรมนี้นะคะ แล้วก็ความที่เขาแบบใส่แบบระบายแบบนี้มันเป็น detail ของยุค แปดสิบ เลยแหละ ตัวกระโปรงของคนในยุคนั้นนะคะ ก็จะแบบใส่อะไรแบบนี้เนาะ จริงๆที่นี่สามารถนอนได้ถึง สี่ คนเลยนะ นี่เขาแบบเอาผ้าปิดตามาไว้ สี่ อัน เขาใช้โทรศัพท์แบบสมัยก่อน แต่ใช้ได้จริงๆอะทุกคน อันนี้คือจะได้ยินเสียงแบบ เสียงแบบใช้ได้ อันนี้มันเขียนว่าแบบโทรหา ambulance โทรหาตำรวจได้ด้วยนะ <laughs> ตลกดี ห้องนอนก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนห้องที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่และเป็นห้องเดียวที่มี bathtub ก็คือห้องนี้ค่ะ คือจะว่ามันมันเก๋มากๆตรงที่ว่าเราเดินเข้ามาแล้วเราเห็น bathtub อยู่ตรงกลางทุกคน ก็มีทั้งความเซ็กซี่และความ fun อยู่ในตัวเนาะ แต่จริงๆมันก็มีความ privacy เราสามารถปิดได้นะคะแบบนี้ ตัวเฟรมอันนี้ค่ะจะก็เชื่อว่าเขาไปเอางานแบบวินเทจมา แล้วก็เอามาทำสีใหม่นะคะ มันก็จะแบบ ออกแนวยุค แปดสิบ จริงๆนะคะ detail ต่างๆ มันก็จะดูแบบโรมันนิดๆเนาะ ข้างหน้าห้องน้ำนะคะ เราก็จะมีชุดแบบ living room อยู่ชุดหนึ่งนะคะ แล้วก็สิ่งที่จืนรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆเลยก็คือตัว coffee table อันนี้นะคะจือว่าน่าจะเป็นแบบเซรามิกเนาะที่เป็นลายปลาวาฬเนาะทำให้รู้สึกแบบสมัยก่อนจริงๆ มันดูแบบเป็นงานวินเทจนะคะ แต่ว่าเขาทำสีใหม่ให้มันเป็นแบบสีขาวทั้งหมดนะคะ element ต่างๆอ่ะเขาทำให้มันเป็นสีขาวอะทั้งๆที่ element มันเยอะอะมันก็เลยดูมินิมอลขึ้น มันไม่ใช่มีแค่เซต living อันนึงนะคะ คือเขาเซต tea corner ไว้ด้วยนะคะ แล้วด้านหลังก็เป็นแบบตู้วินเทจแล้วก็เอามาตกแต่ง มีคำเขียนว่า Jesus นะคะ แล้วก็มีพระเยซูมีใดๆเนาะ ค่อนข้างขลัง แล้วก็รู้สึกว่าหลุดเข้าไปในยุค แปดสิบ จริงๆนะทุกคน ทุกคนเข้ามาในแต่ละห้องอะเหมือนเราหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งเลยจริงๆ แล้วเขาทำถึงจริงๆ หมายความว่าทุก element คือเขาคิดมาแล้วนะคะ ทุกๆสีให้อิทธิพลกับความรู้สึกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องสีชมพู มันก็อิ่มเอมว่าเออเราแบบดู feminine รู้สึกอยู่ในโลกแห่งความเป็นผู้หญิงสุดๆไปเลยนะคะจือก็ไม่รู้ว่าทีมงานผู้ชายจะรู้สึกยังไง แต่ว่าความเป็นผู้หญิงก็รู้สึกแบบมันเติมเต็มความฝันนิดนึงเนาะสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ แล้วตอนนี้จะพาทุกคนมาห้อง สามศูนย์สาม ค่ะ ห้องนี้เรียกว่าห้อง Candy Cottage ค่ะ ห้องนี้ก็ได้ inspiration มาจาก Swedish Farmhouse นะคะ แต่งในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ ประมาณนี้ แล้วก็แบบห้องนี้เป็นห้องที่เขาเรียกกันแบบเป็นชื่อเล่นว่าเป็นห้องคุณยายค่ะ เขาพยายามรวบรวม hobby ของ persona ที่เขาคิดขึ้นมาก็คือคุณยายค่ะ ซึ่งจริงๆเป็น persona ที่น่ารักมากๆเลย เพราะว่าค่อนข้างสะท้อนคอนเซปต์ของความวินเทจได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่จือสังเกตเห็นก็คือเขาพยายามใช้ลาย pattern ของผ้าเนี่ยค่ะ เป็นที่เป็นลายแบบเล็กๆ อย่างแบบ ottoman ตัวนี้ก็เป็นผ้าที่เป็นแบบลาย stripe เนาะ แล้วก็โซฟาเนี่ยก็คือมีลายแบบสกอต แล้วก็ตัดสีเขียวนะคะ แล้วก็มีหมอนลายสกอตสีฟ้า ผ้าม่านเนี่ยค่ะ พี่ๆเขาบอกว่าไม่ใช่ทุกห้องที่จะมีแสงธรรมชาติแบบนี้เนาะ แล้วความเป็น detail ของที่นี่ก็คือหมอนทุกคนคือทุกอย่างเขาปักด้วยคำว่า KitschHotel นะคะ ก็คือเป็นโลโก้ของที่นี่เลย แล้วก็มีแบบใส่พู่น่ารักน่ารักสีชมพูเข้าไปด้วยนะคะ โอ้มันเป็นแบบ combination ที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ตัวหัวเตียงเนี่ยจือเชื่อว่าเขาน่าจะคิดลายขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นลายเชอร์รี่บวกกับดอกไม้นะคะ พอลายดอกไม้เป็นลายเล็กๆ มาบวกๆกัน มันก็จะดูเป็นงานวินเทจมากขึ้นนะคะ ส่วนเตียงเนี่ยค่ะเขาก็จะมีเสาขึ้นมาสี่เสานะทุกคน แล้วก็ติดม่านขึ้นไปด้วยนะคะ มันก็ทำให้แบบตัวเตียงเนี่ยมันดูโอ่อ่าขึ้นมาเนาะ ทั้งๆที่ space ตรงนี้มันไม่ได้เยอะเลย แต่การที่เขา decorate full มาก มันทำให้เฮ้ยมันน่ารักอะค่ะ ตัวบัวฝ้าเนี่ยก็คือเอาตัวเออไม้กลึงเป็นลูกวงกลมทำเป็นสีพ่นนะคะ แล้วก็มาติดโดยรอบเลยเนี่ย มันก็เป็นอีก detail หนึ่งที่เขาแบบใส่ใจเข้าไปเนาะ ส่วนห้องน้ำนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็คือเขาก็มีแบบทำลายพื้นให้เป็นลายดอกไม้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถุงใส่ไดร์เป่าผมนะคะ มีคำว่า KitschHotel ด้วย อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่แบบเปิดได้เนาะจะเชื่อว่าเขาคงซื้อมาแล้วก็แบบ decorate ไปเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตัวก๊อกเนี่ยเขาก็เหมือนทำสีให้มันสอดคล้องไปกับตัวกระเบื้อง น่ารักมาก น่ารักมาก ห้องนี้ก็ประมาณนี้นะคะ จือว่าน่าจะเหมาะกับแบบเพื่อนสาวที่มาแบบพัก staycation หรือว่าแบบคนต่างจังหวัดมาเที่ยวกรุงเทพอะไรก็มาพักกันได้นะคะ แล้วก็น่าจะเหมาะกับ Southeast Asia คนเกาหลี คนจีน คนญี่ปุ่นนะจือว่าน่าจะแบบเขาน่าจะเข้าใจสไตล์นี้มากๆเลยค่ะ Design Wonder วันนี้นะคะถือว่า เรียกว่า spoil ตัวเองเป็นการส่วนตัวละกัน ก็คืออยากจะมาดูโรงแรมนี้ว่าแบบเฮ้ยที่เขาแบบพูดถึงคืออะไร แล้วพอมาถึงอ่ะมันไม่ใช่แค่น่ารักอะทุกคน คือมันมีเรื่องราว มันมี inspiration มาจากหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันมีคู่สีที่ทำได้ถูกต้องไม่หลุดธีมเลยในแต่ละห้องคือทำถึงสุดๆ อยากให้เราอยู่ในยุคแบบ หกสิบ ก็อยู่ในยุค หกสิบ อยากให้เราอยู่ในยุค แปดสิบ ก็ให้เราอยู่ในยุค แปดสิบ จริงๆ element ต่างๆ ก็คือไปซื้อไปหามาไป curate มาให้ได้ element นั้นมาตกแต่งในห้องจริงๆ การ decoration รายละเอียดต่างๆ เขาใส่ใจแล้วก็ทำ research มาเยอะมาก หมอนทุกห้องที่จะเข้าไป สิบ กว่าห้องวันนี้ไม่เหมือนกันเลยสักห้อง การปักคำบนหมอนของแต่ละห้องก็ไม่เหมือนกัน มันทำให้เห็นว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดแล้วใช้เวลามากๆในการดีไซน์และในการผลิต สมมตินะไปเลือกผ้าแค่หมอนสำหรับ ยี่สิบเก้า ห้อง มันก็คือสุดยอดแล้วอะทุกคน แล้วแต่ละห้องก็คือไม่เหมือนกันเลย ยี่สิบเก้า ห้องแบ่งเป็น สิบเก้า ธีมนะคะทุกคน ก็แปลว่าในแต่ละธีมก็มีเพียงไม่กี่ห้องเท่านั้น ดังนั้นถ้าใครชอบธีมไหนจือว่าก็สามารถ request กับโรงแรมมาได้นะคะ แล้วจือก็เชื่อว่ามันทำให้เราอยากจะกลับมาเรื่อยๆ เพราะเราก็อยากจะเหมือนลิ้มรสแล้วก็ experience รสชาติใหม่ๆของแต่ละห้องด้วยนะคะ จือรู้แล้วว่าถ้าจือไม่มีที่ไปจือจะไปอยู่ตรงไหน <laughs> จือรู้สึกว่าที่นี่อาจจะสร้างความสุขให้จือได้ในระยะสั้นๆนะคะ หมายถึงว่าเรามานอนคืนนึงแล้วก็น่าจะแบบกลับไป inspire ตัวเองได้แบบระดับหนึ่ง สมมติแบบเราดาวๆอยากจะ staycation ที่ไหนที่มันไม่ต้องไปไกลแบบต่างประเทศต่างจังหวัดจือว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราสามารถมาหลบตัวหรือมาเก็บตัวได้ แล้วก็มา inspire ในฐานะดีไซเนอร์หรือว่าคนที่เป็นครีเอทีฟจริงๆจือรู้สึกว่ามันเหมาะกับผู้หญิงอย่างเราเนาะแบบอายุแบบประมาณ สิบแปด ถึงแบบ สามสิบ ที่ยังมีความเด็กน้อยอยู่ในใจ ยังมีแบบความกระหายของจินตนาการอยู่จือว่าเหมาะมากๆนะคะ เวลาเดินเข้ามาจือพูดคำว่า so cute เป็นร้อยร้อยรอบอะแค่เดินเข้ามาใน corridor แค่แบบเจอป้ายทุกๆป้ายคือเขาตั้งใจทำมากเลยค่ะ ที่นี่เขาก็มี rooftop bar อยู่ข้างบนด้วยนะคะ สามารถ complete ที่นี่ได้ดีจริงๆนะคะ เออเราก็อยากจะ shout out ให้กับ owner ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนได้รู้จักแฟรงกาคอนที่สยามนะคะ ทุกคนก็พอจะเดาได้ว่านี่คือ taste แบบของ owner เลย ก็คือมีความ playful เป็น concept store ที่แบบเป็นขวัญใจวัยรุ่นอยู่แล้วนะคะ ก็จะว่าทำถึงจริงๆคือให้คำนี้คำเดียวนะคะ แล้วในฐานะ interior designer ก็ประทับใจมากๆนะคะ จึงไม่รู้ว่าดีไซเนอร์คนไหนเป็นคนทำหรือช่วยกันทำหรือออกแบบกันยังไง แต่ จือยอมรับในความทุ่มเทแล้วก็ความใส่ใจในรายละเอียดของทุกๆอย่างนะคะ จือก็ดีใจที่เราได้มาเที่ยวแล้วก็ขอบคุณทางโรงแรมด้วยที่เปิดโอกาสให้เราได้มา discover ในห้องต่างๆด้วยนะคะ ครั้งหน้า Design Wonder จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน discover design อะไรใหม่ๆ แปลกๆอีกฝากติดตามกันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะให้เราพาไปที่ไหนฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าเรามีโอกาสหรือว่าความพร้อมทุกอย่างเดี๋ยวเราจะพาไปแน่นอนค่ะ งั้นวันนี้จือขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณ Midas Window Film ฟิล์มกันความร้อนจากแสงแดดได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดการทำงานของแอร์ และที่สำคัญไม่รบกวนสัญญาณ Wi-Fi พร้อมให้คำปรึกษาและบริการวัดพื้นที่ฟรี นึกถึงฟิล์มกันความร้อน นึกถึง Midas Window Film